ที่จริงๆมันเป็นระบบที่มีมาอยู่แล้วใน IFOAM เสร็จแล้วก็ไอกระบวนการอย่างเนี้ย มันเป็นพื้นฐานของการที่จะก้าวไปสู่ระบบที่เป็นระบบ IFOAM หรือระบบไอ เกี่ยวกับเรื่องอินทรีย์ต่างๆของนานาชาติแต่จริงๆแล้วพื้นฐานของการพัฒนา ต้องอย่าลืมว่าประเทศไทยเราเนี่ย โดยพื้นฐานของเกษตรกรเนี่ยมันมีความหลากหลายกันหลายหลายกลุ่มหลายชนิด เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่จะเข้าร่วมเนี่ยควรจะมีพื้นฐาน ใน step ขั้นตอนง่ายๆก่อนที่จะเข้าสู่เกษตรอินทรีย์ หนึ่งในนั้นคือระบบ PGS การมีส่วนร่วมในตอนนี้ กรมพัฒนาที่ดิน ดูแลเรื่องดิน เรื่องพื้นฐานของการปลูกพืช เพราะฉะนั้นสิ่งที่กรมพัฒนาที่ดินส่งเสริมตลอด การส่งเสริมให้มีการใช้อินทรีย์วัตถุอยู่ในดิน มีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็มีการใช้ที่ดินให้เหมาะสม เพราะฉะนั้นสิ่งนี้มันเป็นฐานทำให้ คิดว่าถ้าเราจะปูพื้นฐานเกี่ยวกับการเกษตรที่คุณภาพ มันต้องมาจากฐานของ เกษตรอินทรีย์ PGS ก่อน ประกอบกับนโยบายของกระทรวงเกษตร ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ เป็นนโยบายหลักเลยครับ แล้วกรมพัฒนาที่ดินเราก็ถือว่าเราเป็นฐาน แล้วเราก็ได้ทำ PGS มา เราก็เลยให้ความสำคัญของว่า PGS เนี่ยเป็นฐานหนึ่งที่เป็น step แรกก่อนที่จะทำแต่อย่างไรก็ตามการทำ PGS ของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเราทำอยู่ในเชิงของฝ่ายปฏิบัติ ปัจจุบันนโยบายกระทรวงเกษตร ต้องมีตลาดนำการผลิต พอตลาดนำการผลิตเสร็จ เรามองว่าการครบวงจรของเราไม่ใช่ว่าส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชในดินที่ปลอดภัย เหมาะสม แต่จริงๆแล้วมันต้องมีตลาด ให้เกษตรกรสามารถที่จะเป็นที่ ขายแล้วก็เป็นที่แลกเปลี่ยน อาจจะไม่ใช่ใหญ่โตถึงไปส่งออก แต่ควรที่จะเป็นในชุมชน ในพื้นที่ท้องถิ่นตัวเอง